สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านค่ะขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการใต้สันติสุข โดยมีดิฉันออนวิภาสายยศรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการรายการที่จะพาท่านผู้ฟังได้ใกล้ชิดกับชายแดนใต้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวดีๆเรื่องราวเด่นๆสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจและของดีของเด็ดของอร่อยมานำเสนอท่านผู้ฟังค่ะท่านผู้ฟังคะเมื่อวันที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ที่ห้องประชุมน้ำพราวสองโรงแรม ซี เอส ปัตตานีอำเภอเมืองปัตตานี นางพาติเมาะสตียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการเครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดปัตตานี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สื่อสารสร้างสรรค์ก้าวทันยุคดิจิทัลโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนางทัศทวงบุญธรรมประชาสัมพันธ์จังหวัดปัตตานี นายสุไลมานแวมามะนายกสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดชายแดนภาคใต้หัวหน้าส่วนราชการและเครือข่ายสื่อมวลชนซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐและภาคเอกชนจำนวน หกสิบ คนเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ นางทัศวงบุญธรรมประชาสัมพันธ์จังหวัดปัตตานีได้กล่าวว่าสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนั้นเป็นหน่วยงานด้านการประชาสัมพันธ์ภาครัฐเห็นถึงความสำคัญในความร่วมมือของทุกภาคส่วนพร้อมสนับสนุนการดำเนินงานของภาครัฐเพื่อประชาสัมพันธ์แนวทางการพัฒนาของจังหวัดพร้อมขยายผลการบริหารราชการของจังหวัดในทุกมิติ ผ่านสื่อมวลชนและเครือข่ายประชาสัมพันธ์ของจังหวัด ให้ประชาชนรับรู้เข้าใจและเชื่อมั่น เกิดภาพลักษณ์ที่ดีต่อจังหวัดปัตตานีตลอดจนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสารและพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์ของจังหวัดปัตตานีอีกด้วยค่ะ ซึ่งกิจกรรมก็จะมีวิทยากรเครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดมาถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับการทำงานด้านการประชาสัมพันธ์ต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในยุคของข้อมูลข่าวสารปัจจุบันที่ก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลการเสวนาเรื่องสื่อสารสร้างสรรค์ก้าวทันยุคดิจิทัลโดยวิทยากรที่มีประสบการณ์การมอบเกียรติบัตรแก่เครือข่ายที่ปฏิบัติหน้าที่พิธีกรในร้านนาวากาชาดและปฏิบัติหน้าที่ช่างภาพในพระราชพิธีตักน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในห้วงระยะเวลาที่ผ่านมาซึ่งประสบความสำเร็จด้วยดีหลังจากการอบรมในครั้งนี้จะทำให้เครือข่ายประชาสัมพันธ์ได้นำความรู้ประสบการณ์รวมถึงทักษะในการสื่อสารประชาสัมพันธ์นำไปปรับใช้ในการปฏิบัติงานสามารถผลิตและเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆไปสู่พี่น้องประชาชน ร่วมพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ และจังหวัดปัตตานีไปสู่ความสันติสุขอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ ท่านผู้ฟังคะเมื่อเร็วๆนี้ที่วัดมุจลินทวาปีวิหารอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี นายสนั่นสนธิเมือง รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีก็ได้เป็นประธาน เปิดกิจกรรมรวมพลังสร้างสัปปายะสู่วัดด้วยวิถีห้าสอง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาและวันแม่แห่งชาติ ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องที่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจ จิตอาสาพระราชทาน ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และประชาชน ชาวจังหวัดปัตตานี ร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกัน การร่วมกิจกรรมร่วมกันทำความสะอาดเก็บขยะ กำจัดวัชพืช ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบบริเวณวัดมุจลินทวาปีวิหารนั้น เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และเป็นการแสดงออกถึงพลังแห่งความสามัคคี ร่วมแรงร่วมใจกันของคนไทยทุกคนในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ พัฒนาพื้นที่ในชุมชนต่างๆ ซึ่งการร่วมกันทำกิจกรรมทำความสะอาดเก็บขยะกำจัดวัชพืช ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบบริเวณวัดนั้น ก็เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี ในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และเป็นการแสดงออกถึงพลังแห่งความสามัคคี ร่วมแรงร่วมใจกันของคนไทยทุกคน ในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์พัฒนาพื้นที่ในชุมชนต่างๆ ให้มีความเจริญเกิดประโยชน์ต่อชุมชนอย่างถาวรค่ะ